เมื่อคืนนี้นะคะก็มีประสบกนิกรหลายคนเลยค่ะที่ไปนอนรอที่ท้องสนามหลวงนะคะเพื่อที่เช้าวันนี้จะได้เข้าไปถวายสักการะพระบรมศพรวมไปถึงลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่ง ท้องสนามหลวงเองเมื่อคืนนี้ก็มีหลากหลายกิจกรรมเกิดขึ้นเพื่อที่จะเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านติดตามได้จากคุณทัดดาวทองอินค่ะ
เสียงคำว่ารักให้ดังก้องไกล
เพลงรักแห่งแผ่นดินจากกลุ่มนักศึกษาทั้งศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยกรุงเทพกลุ่มนี้ ดังขึ้นที่มุมหนึ่งของท้องสนามหลวง พวกเขาเหล่านี้รวมตัวกันมาที่นี่ เพื่อถวายสักการะและแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ก่อนร่วมกันทำกิจกรรมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ขับร้องบทเพลงต่างๆ และจุดเทียนไขเป็นรูปประเทศไทย มีหัวใจอยู่ตรงกลาง สื่อถึงความรักและสามัคคีของคนในชาติ
เคยร้องเพลงอะไรไว้ อยากให้เอา ความทรงจำดีๆความทรงจำ ไม่อยากให้ ไม่อยากให้ทุกคนลืมในสิ่งที่เคยให้สัตย์ปฏิญาณต่อพระองค์ท่านไว้ไม่ว่าจะผ่านบทเพลงผ่านคำปฏิญาณต่างๆอยากให้ เอาเนื้อเพลงอยากให้เอาบทเพลงบทคำประพันธ์ต่างๆที่ตัวเองเคยร้องนั้นกลับมาใช้กลับมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันกลับมาใช้เพื่อพัฒนาบ้านเมืองกลับมาสร้างความสามัคคีให้บ้านเมืองเพราะสิ่งเดียวที่พระองค์ปรารถนาคือความสามัคคีของคนในบ้านเมืองอยากจะให้ทุกคนหันกลับมารักและสามัคคีกันเหมือนเมื่อก่อนครับ